มุกได้ดีอยู่นะ
ของของตัวเอง
อย่างวะ
หนูว่าน่าเกลียดอะ
เฮ้ยขอร้องเลย ขอร้อง
ฉันว่าไม่มีใครทายถูกนะเลย
สัตว์ชนิดไหนเนี่ย
มุกจะใบให้ว่ามุกวาดเสร็จเมื่อไหร่มันจะเสร็จ มันจะจบ
พี่ รอก่อน
พี่พี่มุกต้องใจเย็นๆไง
ไม่ได้ขิงว่า
จริงนะ
บางทีจะจะลองใจะเย็นๆแล้วฟังฉันสักหน่อยที่ฉันวาดตัวอะไร
เสร็จคนแรกไม่ได้ขิง
ใช่
วะเนี่ย
คือพี่น่าต้องใจเย็นแล้วก็ฟังพวกหนูสักหน่อย
เนี่ยแล้วคนว่าตามผมมาพี่ก็ขอให้โชคดี
ขอให้โชคด
ขอร้องเลี ย
นับตั้งแต่นี้
ขอให้โชค
คือมีทำนองมีหัวใจ
ขอร้องเลยแต่ละคน
เออขอให้โชคดีเลยแหละเจออันนี้ไปอ่ะ ได้ของพี่มุกแน่นอนเลยเนี่ย
คือคือใครใครว่าต่อจากหนูก็สู้ๆนะ
อืมแค่ว่าเกิดจากหนูสู้ๆค่ะ
ใครทายของพี่มุกก็สู้ๆนะ
โอ้โหตาโคตรเหี่ยวเลย
เกลียดอะ
ขอร้องเลย
ปากโขง
จากข้อมูลในวิกิพีเดีย
จากข้อมูลในวิกิพีเดีย
ใครเปิดวิกิพีเดีย ใครเปิดวิกิพีเดีย
ความเปิดวิกิพีเดียนี้
ใครเปิด
คิดนะ
โอ้โหโป๊หมดเลยนะโป๊โป๊มากนะนั่นน่ะเปิดวิกิอ่ะ
อืม
พี่เดี๋ยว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 
โอ้มา
อ่าเสร็จแล้วเสร็จแล้วตอนละ
หรือว่าแล้ว
อย่างวะ
โอ้โหตัวอะไร
ขอให้
โอ้โ
เนี่ย
โชคดีนับตั้งแต่นี้
ห
ตัวอะไรเนี่ย
ไม่ว่าอะไรวะ
โอ้โห
ของพี่มุกอะผมว่ายากสุดละ
ใช่เหรอ
หนูว่า
เฮ้ยเดี๋ยวไม่
ไม่หรือว่าอันเนี้ยคือใครเป็นคนวาดคือขอเห็นหน้าตาหน่อยเถอะ
<laughs>
โอ้โหไม่ไหว มันจะวาดยังไงก็
ขอเห็นหน้าตาด้วยเหรอ
พอเห็นหน้าตาโบโบสาบแช่งแล้วนั่น
คือ
สาบแช่งแล้วอะพี่วาดเร็วไป พี่ก็ต้องรอกันหน่อย
ตัวไอ้เนี่ยพี่ปุ๊บ
โอ้โห
คือเขาวาดมาแบบนี้อ่ะแล้วคือจะวาดต่อยังไง
เฮ้ยแต่ของผมผม
คือ
search Google หาเลยนะ
ใครใครวาด เอาเห็นหน้าตาหน่อยนะ
<laughs> รอดูเฉลยนะรอดูเฉลย
คือพอมุกวาดเสร็จอะ
ขอร้องอ่ะ
แล้วถ้ามุกกดอะมันจะเหลืออีกประมาณหนึ่งนาทีมั้งให้วาดต่อ
โอ้โหแต่ละคนวาดมา
เฮ้ย
ขอเห็นหน้าตาคนวาดหน่อยเถอะ
<laughs> โอ้โห
นี่มันคือตัวอะไร
อะไรเนี่ย
นี่มันคือตัวอะไรนี่
เจออะไรแบบนี้ด้วย
คือ
โอ้ยผมว่ารูปรูปแรกผมว่า
คืออะไรเนี่ย
รูปแรกผมวาดได้อยู่นะ
ตัวยังไงวะ
นึกว่าโอ้โห
พอได้แบบนี้แน่เลย
เสร็จแล้ว
เดี๋ยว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 ใจเย็น
พอจริงก็มีนะ
โอ้ย
นี่มันตัวอะไรวะเนี่ย
ผมยังเติมไม่ครบเลย
ขอให้โชคดี นับตั้งแต่นี้ เหล็กสองคนเหล็กสองคนฮึบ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 
แล้วเบี้ยวด้วยนะประเด็นอะ
โอ้ย
ฮะ อะไรวะ
โอ้ยอยากจะบ้าตาย
อะไรวะ
โอ้โห my god
อยากเห็นที่โมโมได้อ่ะ
คือแบบ โอ้ย ใครมันอยู่คนแรกนี่ไอ้ใครมันอยู่ก่อนโบเนี่ยอย่าให้รู้นะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ผมยังไม่วาดเลย
โอ้ โอ้โหยังวัดไม่เสร็จเลย
พี่มุกผมกำลังเล่นอยู่
โอ้ใจเย็นๆเนาะ คือคนเราอ่ะจริงๆอ่ะไม่ต้องรีบไง
ไม่ปวดหัว
พี่ไม่ต้องรีบขนาดนั้นก็ได้
คือคือตามจริงแล้วอ่ะ มันมันมันไม่จำเป็นต้อง รีบขนาด
โอ้โหแล้วลบโคตรช้าเลยผมเนี่ย
มันกลายเป็นตัวอะไรไม่รู้
ต้องรีบต้องรีบวาดให้เร็วที่สุด
หนูจำที่หนูเห็นไม่ได้
โอ้ยช่างมัน
ไม่ อันเนี้ยมันเป็นการบีบบังคับ <laughs> บีบบังคับให้มี impostor เข้าใจปะ
อ่ะผมวาดไม่ทันอ่ะผมได้แค่นี้อ่ะทุกคนเดากันเอาเองนะ
โอ้โห
พี่
แต่ละคนวะโอ้ยพอจะบ้าตายว่ะ
โอ้
โอ้ คือเข้าใจว่ารีบแหละแต่ประเด็นคือ ว่าตามไม่เป็นนะเนี่ย โอ้
โอ้โห วาดไม่ทันโอ้ยพี่มุก
โอ้พี่ภูมิ
โอ้โห
คือรีบ
พี่ พี่จะรีบไปไหน
รูปเหรอคะ
คือรีบนะ
พี่มูไม่เคยวาดรูปแข่งกันเหรอคะ
โอ้โห
พี่ง่วงใช่ไหมพี่พี่ยอมรับมา
เป็นการ เป็นการบีบบังคับให้มี impostor ไปในตัว
พี่มูไม่เคยแข่งวาดรูปเหรอคะ
ใครใครว่าต่อจากโบก็สู้ๆแล้วกัน
เออไม่มุกอยากลองแบบนี้ดูว่ามันจะออกมาเป็นยังไง
โอ้แล้ว แล้วพี่ก็กดไวเกิน
ใครว่าต่อจากโบอันนี้คือสู้ๆเลยอ่ะ
ผมเพิ่งได้วาด
หนูยังไม่ทันหายใจเลย
อยากลองอยากลอง
ผมเพิ่งได้เริ่มวาดขึ้นมาเส้นเดียวเองพี่กดเลยนี่โอ้โห
โอ้ โห ขอร้องเถอะ
ใครทายถูกมีรางวัลให้รอบนี้
คือขอร้องเถอะ
ไม่ใช่หนู ไม่ใช่หนู
ใครทายถูกพี่มุกให้ให้ห้าสิบทูเลย
ไม่ใช่หนูแน่
ใครมันจะทายถูกอะพี่
ไม่อะไรค่ะหนูมีแล้ว
ตัวอะไรวะเนี่ย
หนูมีแล้ว
โอ้โห
หนูไม่เอาแล้ว
เอ้ย จะโอนกันเองก็ได้ครับพี่ไม่เป็นไรครับ อ่ะได้เวลาดูกันแล้วทุกคน อื้อหือ
มีใครรู้จักไหมอุ้ย
อะไรเนี่ย
ตูตูเดี๋ยวนะ
เดมอนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวน้องมอน
ไม่ใช่ มันมี มันมีจริงๆนะตัวตูตูอ่ะ มันมี
น้องมอน
เดี๋ยวดูพี่โบด้วยจ้ะเดี๋ยวดูพี่โบด้วย
ไม่ใช่ตู ขยัน stream จังอ่ะ ก็เมื่อวานฉันหยุดอ่ะ
น้องว่านคือน้องวาดอะไร
เมื่อวานฉันหยุดวันนี้ฉันก็ต้องชดใช้กรรม
แล้วดูที่มันตอบนะ
เอาเอา
เห็นไหมบอกแล้วมันจะสนุกยิ่งขึ้นแมลงวัน
ไม่วัน
แต่อันนี้คือ <laughs> มันสนุกเวลาวาดเร็วๆอ่ะ ฉลามนั้นชอบงับคุณ เออ
เออ โอ้โห
ว้าวเฮ้ยอันนี้วาดดีอยู่
วาดเป็นปลาปิรันย่าเลย
วาดดีอยู่วาดดีอยู่
ผมก็นึกว่าปิรันย่า
เออ
แล้วแล้วดูนะใครมันวาดก่อนโบ
เฮ้ยอันนี้วาดดูเป็นปลาอยู่นะอันเนี้ยโอเคอยู่นะ ทำไมมุกถึงไม่ได้วาดอันนี้เลยวะ
เนี่ยแล้วดูใครมันวาดก่อนโบก็ไม่รู้
พี่มุกตอบหรือเปล่า
ใคร
อ๋อ
โอ้โห
<laughs> มัน
โบ
อุ้ยมันเหมือนนกเป็ดน้ำจริงดูนี่
โบคืออิม
มันเป็นทั้งนกทั้งเป็ดทั้งแบบมีน้ำด้วยอะ
โบโบ impostor ว่ะ
แอนทิโลปสายพันธุ์บูโบ โอ้โห
อ๋อ น้องปอพี่รู้แล้วว่าใคร
โอ้โหอุ้ยวาดเก่งนะเนี่ย ดูยังกับยูนิคอร์น
ถึงขั้นต้องไป search หา
แล้วแล้วดูคนก่อนว่าโบว่าเขาว่าอะไร
มีคนนะคะ
เศร้า
ผมว่าไปสวยมากเลยนะ
เดาเดาไม่ยากเลยว่าเรื่องอะไร
ยูนิคอร์นโอ้โหกอซิลล่า
จะเลยแค่ไหนมงกุฎ
ใช่อะไรมงกุฎ
เฮ้ยก็เขาก็มันก็มีความใช่อยู่นะเนี่ยตรงหลังมันเป็นอย่างเงี้ย
อะไรที่ไหนมงกุฎ
เออถวยเอ้ยอะไรเนี่ย
โอ้ย อ่าไม่รู้จักไม่รู้จักเหรอ
เดี๋ยวนะ ถวยยายมัน
คืออะไรอ่ะ
เออ มันคล้ายแมงป่องแต่มันตัวเล็กกว่า
ยายมัน เนี่ยเนี่ยน้องพี่เบลวาดมาอย่างเงี้ยคือแบบโอ้โห
เป็นหมอนแล้วอ่ะ เป็นหมอนไปแล้ว
รู้แล้วอันนี้
ถวยยายมัน โอ้ยอุ้ยแต่น้องมันวาดเร็วแล้วก็แบบลงสีเร็วด้วยนะ
พี่โย พี่โย
โอ้ตะโขงอุ้ยตะโขงพี่มุกเคยเอาแล้วอันเนี้ยตะโขงเอ
เนี่ย
เนี่ยวาดมาอย่างเงี้ยโอ้
อเอ้ยแต่ แต่
แล้วผมเป็นคนตอบข้อนี้
เหมือนมีดอีโต้อะ
แล้วผมต้องตอบข้อนี้อ่ะพี่
พี่มุกจำสีผิดสีน้ำตาลมันอยู่ตรงนี้โอ้สงสารคนไทยไดโนเสาร์
ไดโนเสาร์ไดโนเสาร์เป็นแบบนี้เหรอ
ผม ผมต้องตอบอ่ะแล้วผมไม่รู้มันคืออะไรหมู
หมูอุ้ยหมูอันเนี้ยมันง่ายเกินหมูอะ
ดูดูโบ ไม่ผมไม่เคยวาดหมูมาเลยนะพี่ผมจำได้ผมไม่ได้วาดหมูเลยนะ
เอาแล้ว
นี่ไง นี่ไง impostor
ไม่เหมือนหมูตรงไหนเอามากางวง
ดูหูมันนะพี่เนี่ยคนเนี้ยน้องปอ
นี่มันหมูจริงๆนะเนี่ยเป็นพิกเลตเลยเนี่ย กระทิง มันเป็นหมู
เออ
มันมีรูจมูก
หนูแฮมสเตอร์ พี่ก็ไม่ได้วาดหนูแฮมสเตอร์เลย
หนูแฮมสเตอร์ นี่ไงหมูหนู
ผมว่าอะไรไม่รู้ว่า
มันไม่เหมือนหรอ หนูแฮมสเตอร์ชัดๆเลย
คิดว่าลิง
พี่ผมวาดแบบเป็นลิงเลยค่ะ
จริงๆ หนูลอง search หาใน Google น่ะ มันมีตัว <laughs> มันมีตัวนี้ขึ้นมาเลย
มันกลายมาเป็นอันนี้ได้ไงเนี่ย วาดแบบก็เป็นคน
ตลกอ่ะ